เผื่อใครไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับ ไม่ได้แบบมี Discord ของเกมนี้ก็ผมก็ถือโอกาสนี่แหละมาบอกทุกคนว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Evolution Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมไม่ได้เข้ามาเล่น map นี้ค่อนข้างนานนะผมในช่องเราก็หายเงียบไปเลยครับสำหรับเกมนี้คิดว่าเลิกเล่นไปแล้วก็จริงๆผมว่ากะเลิกเล่นแล้วนะคืออัปเดตล่าสุดเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับคือมันแบบค่อนข้างเหมือนเดิมนะแต่ว่าทำไมวันนี้ผมมาเล่นก็เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีอัปเดตครับในวันเสาร์นะครับแต่เรื่องเวลานี่ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะแต่เห็นเขาบอกพรุ่งนี้อัพแน่นอนนะครับไอการที่เขาจะอัปเดตมาใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มโลกใหม่ครับผมแล้วก็เป็นสกุลเงินใหม่นะครับแล้วก็ของอีกมากมายนะครับทำให้ผมแบบเฮ้ยมันก็แบบทำให้ผมนั้นดูตื่นตาขึ้นมานิดนึงครับผมก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวจะลองมาเล่นสักหน่อยนะครับในการเล่นครั้งนี้ของผมก็คือการเตรียมตัวไปโลกใหม่นะครับทุกคนผมก็เล่นไปอ่าตั้งแต่เช้าเลยครับนั่งฟงนั่งฟาร์มนะครับอัพนู่นอัพนี่นะครับซื้ออลงออร่านะครับก็คือแบบยังไม่ตันเลยนะครับ rank ต่อไปนี้ต้องใช้เงิน สี่สิบ คิว เอ็น ดี อันนี้มันก็แบบพอหาได้นะครับแต่ว่าผมเพิ่งรีมามันก็แบบโอ้เริ่มเหนื่อยเหมือนกันครับคือรีหลายรอบเหมือนกันนะนี่เดี๋ยวไปดูออร่าก่อนแต่ออร่านี่คือแบบโอ้โห แพงจัดเลยทุกคนโอ้โห หนึ่งจุดสอง เอส เอ็กซ์ ดี นี่ผมต้องมีพลังเท่าไหร่นะต้องไปฟาร์มที่ไหนเนี่ยนะครับกว่าจะได้นี่ก็คือแบบนานจัดนะครับแล้วก็อาวุธนี่อาวุธรู้สึกว่าผมเนี่ยจะซื้อเต็มแล้วนะเดี๋ยวผมไปดูอาวุธก่อนโอเคอาวุธเนี่ยผมซื้อจนเต็มนะครับคือตอนแรกอาวุธนี่แบบโอ้โหอัพยากอัพเย็นนะแต่หลังๆมานี่เงินหายากมากครับผมเดี๋ยวเรามาดูโลกใหม่ที่เขาอัพมานะครับคือมันก็ไม่ใหม่หรอกมันก็สักพักนึงแหละแต่มันก็ใหม่สำหรับผมนะครับคือโลกที่เขาอัพมาก็คือด็อกเตอร์สโตนนะนักวิทยาศาสตร์ในยุคหินเนี่ยเรื่องนี้ผมก็ชอบดูเหมือนกันนะครับสนุกดีครับได้ความรู้ด้วยทุกคนอันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานี่ผมเคยเห็นแต่ผ่านๆนะแต่ไม่เคยดูจริงๆจังๆนะครับไอ้สำหรับเรื่องนี้นะ แต่พระเอกมันดูเท่อยู่เหมือนกันนะคือผมยังไม่ได้สุ่มเลยคือเดี๋ยวนี้ผมสุ่มแล้วแบบเอ้ยตัวมันออกยากออกเย็นเหลือเกินนะ <laughs> มันต้องรอนานเหลือเกินอย่างผมสุ่มเนี่ยตัวสุดท้ายนี่ครับเนี่ยโซสุดท้ายเนี่ยไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยโอ้โหผมสุ่มแบบสองชั่วโมงอ่ะทุกคนด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยได้อัพ luck ด้วยครับทุกคนโอ้โหแม่งแบบ ผมใช้เวลาสองชั่วโมงในการหาเป็นไงทุกคนสุดยอดไปเลยไหมแล้วก็ก็จะมีประมาณนี้นะมีสามโซนนะที่เขาเพิ่มมาในอัปเดตที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับหลักๆผมก็ไปทำตัวนี้ให้เลเวลหกสิบนะครับแล้วก็มีอ่า artifact ใหม่นะครับแล้วผมก็ไปทำมาแล้วผมเน้นไปที่คูณ power นะครับเน้นพลังเยอะๆนี่แล้วก็อันนี้เป็นอันใหม่ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับก็ไม่ไม่ได้กะทำนะเพราะว่ามันแบบอันนี้มันคูณดีกว่านะผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบครบทุกอันก็ไปปลดได้นะคือถ้าจะให้ดีเนี่ยผมควรทำ quest นี้นะแต่ผมแบบขี้เกียจสุ่มตัวมากอะมันต้องใช้ตัวนี้ครับ ให้เลเวลหกสิบเนี่ยสองอันเลยอะ แต่มันน่าจะคูณพลังให้แบบโคตรเยอะเลยนะทำไมผมถึงมาไล่แบบอัพพวกนี้นะ เพราะว่าเป็นเงินสกุลเงินเก่าใช่ปะเห็นเขาก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมเขาแบบเหมือนเขียนว่าจะแบบโลกใหม่อะทุกคนอะไรมันก็น่าจะใหม่ๆ แต่ว่าสายฟ้านี้น่าจะตามไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ หรือไม่ก็อาจจะแบบใหม่ทุกอย่างนะครับ แล้วผมก็มาปลดล็อกอันนี้ครับ ที่คูณพลังนะครับสามสิบอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงข้างใน defense ที่สามนะครับ มาเดินมาตรงนี้แล้วครับนี่ข้างหลังเขาก็จะคูณเลยครับคูณสามสิบ อันนี้น่าจะคูณเยอะที่สุดนะครับ ในนะตอนนี้นะครับคือคือคูณสามสิบนะครับ ส่วนเรื่องของปลดล็อกเนี่ยจะปลดล็อกอันนี้ได้ยังไงก็คือต้องไปเก็บเลเวลหกสิบนะครับ เป็นเลเวลหกสิบของตัวจากเอ่อเซนไซย่านะครับ นี่ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ดู นี่ครับเป็นในเรื่องของตัวนี้นะครับ เนี่ย เก็บให้ได้เลเวลหกสิบนะครับ แล้วเราก็จะได้ไปนะครับสำหรับปลดล็อกคูณพลังแบบคูณสามสิบเนี่ยผมทำอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหใช้เวลาหลายชั่วโมงมากทุกคน เพราะว่าผมก็แบบไม่ได้มีเติม game pass คูณอะไร game pass ผมมีแค่ auto click ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็มีแค่ teleport แค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มี game pass แบบอะไรที่มันเฟี้ยวๆมากขนาดนั้นทุกคน คือผมก็ยังไม่ปลดเลเวลเจ็ดสิบห้า quest พวกนี้ผมก็ยังทำไม่ได้นะโอ้ก็แบบเซ็งๆนิดนึงนะผม แต่ว่ามันนานมากเลยครับ defense สามแบบโอ้โหมันใช้เวลานาน คือเขาปรับมาใหม่มันก็แบบดูแบบว่ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็แบบด้วยความที่ว่ามันก็เล่นแบบเล่นนานอะ่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาเพิ่มมาด้วยครับ ระบบคาร์ดนะครับ อันนี้ผมก็เป็นเอ่อคาร์ดลบเก้าเก้าเก้านะ เป็นคูณพลัง สองจุดแปดห้า นะครับทุกคน แล้วก็แน่นอนครับมี passive ใหม่ อันนี้ passive ใหม่นะครับระดับ เอ็กซ์ วี ไอ นะครับ เป็นเจ็ดหมดเลยนะ ผมก็ใช้อันนี้ไปก่อนละกันนะครับผม นี่แหละผมก็ใช้นี่แหละเพราะว่ามันแบบ ดูสมดุลดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมว่าจะไปทำเพิ่มอยู่แต่มันแบบโหนานมากเลยครับ เออแล้วเขาก็เพิ่ม skill มาใหม่ด้วยนะครับทุกคนนี่ มอนเกิดพอดีเลยเดี๋ยวผมพาไปดูแม่จังหวะพอดีนะครับ นี่ก็คือเป็น skill ใหม่นะครับ เอาไว้แบบคือ skill นี้เขาจะคูณ damage คูณสองนะครับ แล้วก็คูณตังค์นะครับสอง อยู่ได้ ยี่สิบห้า นาทีครับ สามารถเก็บได้ สอง อันนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันแบบว่าเปิดอันนี้ใช่ไหมเปิด Berserk เปิดอันนี้แล้วก็เปิด Black Hole นี่โอ้โหตีแรงพร้อมเงินไหลมาเลย แต่ว่าอยู่ได้ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ คือไว้ตีมอนนานๆตัวหนึ่งอ่ะ ก็เนี่ยแหละทุกคนผมก็เข้ามาอัพพลังนิดๆหน่อยๆครับ มาอัพรอสำหรับโลกใหม่นะครับผม ก็สำหรับเลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะได้หรือเปล่านะทุกคนคือมันแบบโอ้นานมากครับดูดิมอนแบบเดินนานมากมันช้าเกินไปอ่ะผมว่ามันช้าเกินไปนะครับ ก็เนี่ยแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเต็มตัวทุกคน ไม่ใช่เรามาบอกทุกคนด้วยแต่ทุกคนน่าจะรู้แหละเผื่อใครไม่ได้ติดตามข่าวสารนะไม่ได้แบบมี Discord ของเกมนี้ก็ผมก็ถือโอกาสนี่แหละมาบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็มีโลกใหม่ ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันดูแล้วแบบสนุกขึ้นผมก็อาจจะกลับมาเล่นเกมนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันสำหรับโลกใหม่